ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นใครเห็นคลิปนี้แล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ไว้ให้ด้วยนะ วันนี้เราไม่มาบอกสูตรนะ แต่เราจะมาลงสูตรให้นะคะ ก็คือว่าวันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ เล่มหวยอันนี้นะคะ ให้ทุกคนทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ หน้าช่องได้เลยนะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ข้างในนี้นะคะจะมีสูตรของ แอด บี ที่ใช้ประจำใช้ทุกวันทุกสูตรนะคะ ให้ทุกคนเอาไปลองทำดู จะดีแค่ไหนถ้าเราทำเองเป็นนะคะ ทำสูตรเองเป็นเราไม่ต้องไปรอใคร อยากเล่นหุ้นไหนอะไรหุ้นไหน ให้ทุกคนเอาไปคำนวณได้เลย แม่นยำแน่นอนนะคะ น้อยมากที่จะหลุดนะคะ สูตรนี้ใช้ประจำใช้มา แปด ปีกว่าแล้วนะ เราจะมาที่เริ่มกันที่ฮานอยพิเศษของวันนี้เลยนะ เราจะบอกแค่ตัวเด่นนะคะ แต่ถ้าอยากทำสูตรเองให้ทุกคนไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ วินนะคะ เราจะให้วินหรือตัวเด่นนะคะ เด่น เด่นคือ เจ็ด และ สี่ นะคะ วิน ห้า หก เจ็ด ตัววินนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะนะคะ ชุดเจาะที่ทุกคนรอคือ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะคะ เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น เจ็ด หก แปด นะคะ ฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ตามนี้เลยนะคะ ฮานอยวันนี้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าอยากได้สูตรทำเองเป็นให้สั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งซื้อตัวนี้แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นฮานอยปกติของวันที่ สิบแปด นะคะ แอดบีลืมเปลี่ยนวันที่นะ ขอเปลี่ยนวันที่ก่อน โอเค เมื่อกี้อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ฮานอยปกติของวันที่ สิบแปด นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ เด่น ห้า หนึ่ง นะคะ เด่น ห้า หนึ่ง ตัววิน หก เจ็ด แปด นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ทุกคนเอาไปจับมัดตัวที่ตัวเองชอบให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นะคะ เลขสามตัวให้เป็น ห้า เจ็ด หก นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ฮานอยปกติของวันที่ สิบแปด ถ้าอยากรู้สูตรนะคะ อยู่ในนี้นะคะ สูตรที่แอดบีใช้อยู่ในนี้นะคะ ฮานอย vip ของวันที่ สิบแปด นะคะ เด่น แปด เจ็ด นะคะ วิน ให้เป็น เก้าศูนย์หนึ่ง ทำไมวินถึงต้อง เก้าศูนย์หนึ่ง เพราะว่าแอดบีชอบเลขนี้นะคะ ชอบเลขนี้ ก็เลยเอามาวินเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าชอบเลขนี้ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง เหมือนกัน เพราะว่าเรานับนี้ไปเด่นแปดไปแล้วนะคะ ถ้าให้รูดให้รูดตัวนี้นะคะ ตัวเจาะนะ เจาะให้เป็น แปด เก้า แปด ศูนย์ แล้วก็ แปด หนึ่ง นะคะ เลขสามตัวให้เป็น แปด เก้า หนึ่ง นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ของวันนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมาเจอกันที่ดาวโจนส์ แต่ถ้าใครอยากจะคำนวณเป็นอะไรเป็นของตัวเองนะคะ ให้ทุกคนทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ สมุดเล่มนี้ช่วยคุณได้นะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สูตรที่ แอดบี ใช้จะอยู่ในสมุดเล่มนี้ทั้งนั้นนะคะ นะคะ สูตรวันนี้นะคะ อยู่ในนี้นะ ถ้าทุกคนนะคะทำการคำนวณเองเป็นอะไรเองเป็นนะคะ ทุกคนอยากจะเล่นเลขไหนหรืออยากจะทำหุ้นไหนให้เราทำได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่ก่อนทำให้ทำสถิติก่อน ห้าถึงสาม ครั้งนะคะ เราจะได้รู้ว่าสูตรไหนสูตรไหนเดิน เราจะได้ใช้สูตรนั้นแทน แบบสูตรนั้นแทนได้นะคะ ก็ในสูตรนี้จะมีอยู่ประมาณ ห้า สูตรนะคะ แล้วก็มีสูตรแถมอยู่หนึ่งสูตรนะ ก็คลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเอาไปลองคำนวณดูลองศึกษาดู ถ้าเป็นเราจะได้ไม่ต้องง้อใคร เราเก่งด้วยตัวเอง ทำเป็นด้วยตัวเองนะคะ หมั่นฝึกฝนเข้าไว้เราก็จะดีนะคะ เราจะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ